Hello, welcome to my channel. I Jam Cat Stats ha ha ha.
วันนี้เรามาทำความเข้าใจ Box and Whisker Plot หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า Box Plot Box Plot เป็นเครื่องมือทางสถิติที่ใช้แสดงภาพการกระจายของข้อมูลเชิงปริมาณ ช่วยให้เห็นภาพรวมของข้อมูล ค่ากลาง ค่าการกระจายของข้อมูล และค่าผิดปกติได้อย่างชัดเจน หน้าตาของ Box and Whisker Plot ก็จะมีส่วนประกอบหลักๆแบบนี้ ตัวแรกก็คือกล่องนะขอบล่างของกล่องก็คือค่าควอร์ไทล์ที่ 1 เส้นกลางของกล่องก็คือค่าควอร์ไทล์ที่ 2 หรือมัธยฐาน และขอบบนของกล่องก็คือควอร์ไทล์ที่ 3 สำหรับหนวดล่างก็คือจะลากจากขอบล่างของกล่องก็คือลากจากควอร์ไทล์ที่ 1 ไปยังค่าต่ำสุดของข้อมูล สำหรับหนวดบนก็จะลากจากควอร์ไทล์ที่ 3 ไปถึงค่าสูงสุดของข้อมูล ค่าต่ำสุดสูงสุดอันนี้ต้องไม่ใช่ค่านอกกลุ่ม และสุดท้ายก็คือค่านอกกลุ่ม สมมุติว่าเราอยากสร้าง box plot ของข้อมูลระยะเวลาที่ใช้ในการทบทวนบทเรียนของนักศึกษาจำนวน 20 คน อันนี้เป็นระยะเวลาที่ใช้ต่อสัปดาห์ เราก็ไปเก็บรวบรวมข้อมูลไปถามนักศึกษา 20 คนมา ได้ข้อมูลมาแล้ว เราจะมาลองสร้าง box plot หลังจากที่เราได้ข้อมูลมาแล้ว สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก ขั้นตอนต่อมาหาค่า five number ค่าที่ว่านี้ก็คือค่าต่ำสุดสูงสุดควอร์ไทล์ที่ 1 2 3 ก็คือค่าที่เราเห็นในรูป box plot เมื่อข้อมูลต่ำสุดเรามีค่าเท่ากับ 5 เราเขียนลงมา <coughs> ข้อมูลสูงสุดมีค่าเท่ากับ 66 ตัวต่อมาที่เราจะหา คือควอร์ไทล์ที่ 1 2 3 ควอร์ไทล์ก็คือแบ่งข้อมูลออกเป็น 4 ส่วน เพราะฉะนั้นอันดับแรกเราแบ่งมันออกเป็น 2 ส่วนก่อนก็คือควอร์ไทล์ที่ 2 หรือค่ามัธยฐานนั่นเอง ข้อมูลเรามี 20 ตัว เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ขีดเส้นก็คือตำแหน่งของมัธยฐาน ต่อมาก็คือควอร์ไทล์ที่ 1 ตำแหน่งของควอร์ไทล์ที่ 1 ตำแหน่งของควอร์ไทล์ที่ 3 เพราะว่าแบ่งข้อมูลออกเป็น 4 ส่วนนะ ก็ส่วนละ 5 ตัว คราวนี้ที่แสดงคือตำแหน่งค่าของมันสำหรับควอร์ไทล์ที่ 2 เราก็เอา 30 บวก 31 หารด้วย 2 เพราะตำแหน่งมันอยู่ตรงกลาง ก็เลยเอาค่าที่อยู่ <coughs> นะอยู่สองข้างติดกันบวกกันหาร 2 ทำนองเดียวกันควอร์ไทล์ที่ 1 ก็คำนวณได้แบบเดียวกัน แล้วก็ควอร์ไทล์ที่ 3 เพราะฉะนั้นในขณะนี้เราได้ค่าต่ำสุดเท่ากับ 5 ควอร์ไทล์ที่ 1 มีค่าเท่ากับ 23 มัธยฐานหรือควอร์ไทล์ที่ 2 มีค่าเท่ากับ 30.5 ควอร์ไทล์ที่ 3 มีค่าเท่ากับ 36.5 และค่าสูงสุดเท่ากับ 66 ได้ค่า 5 ค่า ที่สามารถจะไปเขียนรูป box plot ในเบื้องต้น แต่คราวนี้ยังมันเป็น box plot ในเบื้องต้น เราต้องเช็คว่าค่าต่ำสุดสูงสุดของเราเป็นค่านอกกลุ่มหรือเปล่า วิธีการก็คือเราต้องคำนวณค่าต่อไปนี้ ค่าที่ต้องคำนวณก็คือค่าพิสัยระหว่างควอร์ไทล์หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า interquartile range แทนด้วย IQR IQR คำนวณจากควอร์ไทล์ที่ 3 ลบด้วยควอร์ไทล์ที่ 1 เมื่อกี้เราคำนวณมาแล้วควอร์ไทล์ที่ 1 2 3 เรามีค่าเท่ากับค่าต่างๆ เหล่านี้ เพราะฉะนั้นเราคำนวณ IQR ก็เท่ากับควอร์ไทล์ที่ 3 ลบด้วยควอร์ไทล์ที่ 1 ก็จะมีค่าเท่ากับ 13.5 IQR ซึ่งมันก็คือความยาวของกล่องนั่นเอง แล้วเราก็รู้ว่า 50% ของข้อมูลจะอยู่ในกล่องนี้ ขั้นตอนต่อมานะ เราได้บล็อกแล้ว เราก็จะมาคำนวณหนวดหรือไอ้ whisker หนวดก็จะมีหนวดล่างหนวดบน หนวดล่างก็มีค่าเท่ากับควอร์ไทล์ที่ 1 ลบด้วย 1.5 เท่าของ IQR หนวดบนก็จะมีค่าเท่ากับควอร์ไทล์ที่ 3 บวกด้วย 1.5 ของ IQR เมื่อกี้เราหาค่า IQR ได้แล้ว ต่อไปเราหาค่า 1.5 เท่าของ IQR เราเอา 1.5 ไปคูณ IQR ได้ค่าเท่ากับ 20.25 หนวดล่างเราเท่ากับควอร์ไทล์ที่ 1 ลบด้วย 1.5 เท่าของ IQR ก็มีค่าเท่ากับ 2.75 หนวดบนของเราเท่ากับควอร์ไทล์ที่ 3 บวก 1.5 IQR ก็มีค่าเท่ากับ 57 สรุปตอนนี้เรามีค่าอะไรบ้าง เรามีพิสัยระหว่างควอร์ไทล์เรามีหนวดนะ <coughs> หนวดล่างหนวดบน สำหรับค่าผิดปกติ ถ้าค่าข้อมูลของเราที่มันค่าสูงสุดต่ำสุดอยู่นอกช่วงหนวดล่างหนวดบน <coughs> เราก็จะถือว่ามันคือค่าผิดปกติหรือ outlier สรุปจากข้อมูลที่เรามีเรียงจากน้อยไปมาก ได้ค่าต่ำสุดเท่ากับ 5 สูงสุดเท่ากับ 66 ตอนนี้เราต้องมาเช็คว่าค่าต่ำสุดสูงสุดของเราเนี่ยเป็นค่านอกกลุ่มหรือเปล่า การที่จะเช็คอันนั้นเราก็ต้องมาเปรียบเทียบกับหนวดล่างหนวดบน ค่าต่ำสุดของเราต้องไม่น้อยกว่าหนวดล่าง เพราะฉะนั้น 5 คือมากกว่าหนวดล่างก็คือโอเคใช้ได้ ค่าสูงสุดของเราต้องไม่มากกว่าหนวดบน ปรากฏว่าค่าสูงสุดของเราเท่ากับ 66 แสดงว่า 66 เราใช้ไม่ได้แล้ว เราก็ไปดูว่าตัวต่อมาที่ต่ำกว่า 66 ก็คือ 43 เพราะฉะนั้นค่าสูงสุดของเราก็จะเปลี่ยนเป็น 43 ไม่ใช่ 66 นะตอนแรก ค่า 66 ก็จะกลายเป็นค่า outlier ตอนนี้เราได้ครบทุกค่าแล้ว ต่ำสุดเท่ากับ 5 สูงสุดเท่ากับ 43 ควอไทล์ที่ 1 2 3 เราเอาค่า 5 ค่านี้ไปเขียนรูป box plot ได้แล้ว ขั้นตอนแรกเราก็เขียนเส้นจำนวน <coughs> ข้อมูลสูงสุดเรา 66 เราเขียนเส้นจำนวนไปถึง 70 ให้ครอบคลุมข้อมูลทั้งหมด เขียนควอไทล์ที่ 1 ควอไทล์ที่ 3 เพื่อสร้างกล่อง แล้วก็ควอไทล์ที่ 2 อยู่ตรง หลังจากนั้นเขียนหนวดล่างนะลากจากควอไทล์ที่ 1 ไปถึงค่าต่ำสุดในนี้ก็คือ 5 หนวดบนลากจากควอไทล์ที่ 3 ไปถึงค่าสูงสุดเท่ากับ 43 แล้วก็สุดท้ายก็คือ outlier เรามีค่าเท่ากับ 66 คือ IQR ก็คือความยาวของกล่องบอกว่ามีข้อมูลอยู่ 50% ในที่นี้ แล้วก็มีข้อมูลที่มากกว่าควอไทล์ที่ 3 อยู่ 25% น้อยกว่าควอไทล์ที่ 1 อยู่ 25% ถ้าเราอยากอธิบาย box plot ลองอธิบายสมมติว่าควอไทล์ที่ 3 เรามีค่าเท่ากับ 36.5 เราก็จะรู้ว่ามีนักศึกษาอยู่ 25% ก็คือจำนวนของนักศึกษาเนี่ย 25% ที่ใช้เวลาในการทบทวนบทเรียนมากกว่า 36.5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หรือเราจะบอกว่า 50% ของนักศึกษาใช้เวลาในการทบทวนบทเรียนอยู่ระหว่าง 23 ถึง 36.5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์